สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังเรื่องสายพันธุ์งัวเนาะพี่น้อง ว่า แล้วก็ราคางัวเนาะ ในทุกๆช่วงพี่น้อง ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ นายฮ้อยหรือว่าพ่อค้าที่เขาให้ราคาไปคือจั่งมันบ่คงที่เนาะพี่น้อง ก็คือ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิปสั้นๆเลยพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นการเร่งด่วนเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ต้องไปส่งงัวเขาเนาะพี่น้อง ต้องไปส่งงัว ซึ่งเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ที่ถือว่าหายากพี่น้อง แล้วก็ราคาสูงเป็นพิเศษเนาะ คนที่เล่นงัวเขาก็จะรู้กันเนาะพี่น้อง ว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่ถือว่าหายาก แต่ ณ ตอนนี้ผมก็ ในการซื้อขายของผมก็ 2 ปี เพิ่งหาเจอแค่สามตัวพี่น้อง สามตัว แล้วก็จะเป็นแม่ลูกทั้งสามตัว สามตัว สี่ตัวพี่น้อง เป็นตัวแม่เนาะ ก็เพิ่งหาเจอสี่ตัวในรอบ 2 ปี ก็ปีที่แล้วสองตัว แล้วก็เขาให้ลูกมาติดมานำตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็ปีนี้หามาได้สองแม่คือกันพี่น้อง เป็นแม่พันธุ์เนาะ ปีที่แล้วสองแม่ ปีนี้ก็สองแม่ แต่ว่าปีนี้ได้ลูกติดมานำ ก็แม่ละโตเลยพี่น้อง แม่หนึ่งเป็นลูกติด ก็คือได้ลูกมาตัวแม่ อีกแม่หนึ่งได้ลูกติดมาเป็นตัวผู้เนาะ แต่ว่าตัวแม่ที่ให้ลูกมา ส่วนตัวแม่พันธุ์ที่ว่าให้ลูกมาเป็นตัวแม่ตัวหนึ่งนั่นก็คือยังเก็บไว้อยู่พี่น้อง สิเก็บไว้ให้ได้นานที่สุดพี่น้อง สิเก็บไว้ให้ได้นานที่สุดเนาะ เพราะว่าก็เสียดายครับ เพราะว่าเทื่อสิได้มาตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่ โอ้ ก็คิดเบิ่งพี่น้อง ปีหนึ่งได้มาแค่สองแม่จั่งซี้ มันหายากอีหลีพี่น้อง แต่เรท ณ ราคาปัจจุบัน ระหว่างสองแม่ที่ได้มาในปีนี้ก็คือต่างกันหลายพี่น้อง ต่างกันก็บ่ต่ำกว่า 20,000 พี่น้อง ย้อนหยัง ย้อนแต่ละเดือน แต่ละอาทิตย์ แต่ละสัปดาห์ ก็ราคาจะบ่คือกันพี่น้อง ขึ้นลงได้ตลอดทุกอาทิตย์พี่น้อง ราคางัวเนาะ นี่แหละคือจั่งว่าเวลาไปซื้องัวจั่งซี้ ชาวบ้านแกก็จะถาม เอ้า คือจั่งราคาบ่คือเก่า คือจั่งราคาต่ำแท้เนาะ ก็มาเบิ่งเอาพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งสายพันธุ์งัวเนาะ ที่ว่าสายพันธุ์นี้ผมจะเอาไปส่งเขามื้อนี้แม่หนึ่ง แต่ว่าลูกเขาได้เป็นตัวผู้ แล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งว่า สิเก็บไว้ให้โดนที่สุดนะพี่น้อง ให้นานที่สุดน่ะ เป็นแบบใดเนาะ ซึ่งเขาให้ลูกเป็นตัวแม่เนาะ ตัวนั้นก็ถือว่าฟลุกพี่น้อง ได้ตัวแม่ ส่วนหว่างเช้านี้ก็มีชาวบ้านมาเอาไปแล้วแม่หนึ่ง ก็ ก็รับประกันท้องนะพี่น้อง ก็คิดว่าบ่ฮอดอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็คือคลอดลูกเนาะ มา เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่าเป็นสายพันธุ์แบบใดเนาะ เดี๋ยวจะมุดเข้าไปเบิ่ง ให้เบิ่งใกล้ๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ไปใส่ปุ๋ยข้าวมาเมื่อวานนี่ปวดหลังเลยพี่น้องเอ้ย ก็นี่ครับ นี่ก็พี่น้องก็เบิ่งเอา ว่ามันเป็นสายพันธุ์หยังเนาะ แต่เรื่องการให้ลูกของเขา ยากพี่น้องที่สิผิดพิมพ์เนาะ ยากแฮงที่สิผิดพิมพ์ นี่ก็คือลูกของเขา แต่ว่าเป็นตัวผู้เนาะ ก็หนาครับ หนา แล้วก็ขี้ดื้อครับ เล่นแฮง ผมก็เลยบ่ค่อยอยากสิจับเพิ่นปานใด ว่าเพิ่นเล่นแฮงเนาะ ความสูงก็อยู่ประมาณ 140 เนาะ โดยประมาณ 140 บวกลบพี่น้อง อันนี้แม่บอกเขา นี่แม่พันธุ์เขา อันนี้ก็คือท้องเนาะ น่าจะท้องนะพี่น้อง น่าจะท้อง 4 ถึง 5 เดือนเนาะ เพราะว่าแม่นี่ผสมสดครับ เป็นบราหมันเล่หัวโล้นเนาะ ผสมสดได้ประมาณ 4 ถึง 5 เดือนแล้ว ก็บ่มีปฏิกิริยาที่ว่างัวต้องการผสมพันธุ์เนาะ แต่ว่าติดฝูงพี่น้อง เพราะว่าแยกออกมาจากฝูง ก็สิฮ้องหาฝูงแหน่จักหน่อยเนาะ ก็มาอยู่นี่ได้ประมาณ 1 สัปดาห์พี่น้อง เกษตรกรมาว่าสิมาซื้อเฟือง <laughs> ซื้อเฟือง ผมย้านบ่พอเนาะ ผมย้านบ่พอใช้ในฟาร์มของเจ้าของเนาะ ในคอกเจ้าของก็เลยบ่ได้ขายให้เพิ่น เพิ่นพอดีมาเห็นแม่นี่ก็เลยถามซื้อเลยพี่น้อง บ่ต่อราคา ตกลงราคากันได้แบบแฮปปี้กันทั้งสองฝ่ายเนาะ ก็หาบ่ได้ครับราคานี้ <coughs> หาไม่ได้ มันก็จะเป็นช่วง เพราะว่าช่วงนี้ก็ราคางัวมันลง ก็ต้องซื้อแล้วก็ขายตามราคาลงพี่น้อง ก็ถ้าเกิดผ่านจากนี้ไปประมาณ 4 ถึง 5 เดือนเนาะ แม่นี่จะเพิ่มมูลค่าบ่ต่ำกว่า 20,000 บาทอีกพี่น้อง ก็ประมาณนี้เลยเนาะ เพราะว่าแม่เขาก็ถือว่าท้องเนาะ คาดคะเนว่าท้องพี่น้อง แล้วก็ลูกก็ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรเนาะ ลูก 7-8 เดือนเนาะ ใหญ่พอสมควร ไป เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งอีกแม่หนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ตัวนี้แยกแม่แยกลูกออกจากกันล่ะ เพราะว่าแม่เขาก็ท้องคือกันครับ ปึ๊บ บ่แม่นแม่ดำนะพี่น้อง สิให้เบิ่งแม่พิมพ์ว่าพี่น้องก็เปรียบเทียบกันเอาว่ามันเป็นลักษณะแบบใดเนาะ แม่พิมพ์เนาะ ไปดำ หลบ ก็งัวก็สิเชื่องเนาะ ซะส่วนใหญ่ เนี่ยพี่น้อง สิให้พี่น้องได้เปรียบเทียบกันเบิ่งว่า แม่พิมพ์เขาเพี้ยนบ่พี่น้อง เนี่ยเนาะ อันนี้คืออีกแม่หนึ่งเนาะ สายพันธุ์เดียวกันกับฝั่งทางนั้นเนาะ ที่เขาให้นมลูกอยู่ นี่ครับ สี สัดส่วนสิบ่แตกต่างกันพี่น้อง ก็ 140 บวก คิดว่าบวกพี่น้อง นี่ โอเค เดี๋ยวคลิปสิยาวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปสิยาว เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งลูกของเขาได้บัดนี้ ไป ส่วนแม่นี่ก็รักษาอยู่ครับ บ่สำบาย หาปล่องออกก่อน บ่สำบายเนาะ บ่สำบายแต่เชื่องทุกตัวครับ งัวอยู่นี่เชื่องทุกตัว ลูกของแม่มื้อนึงกะนี่ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งพี่น้อง ว่าสายพันธุ์เนี่ยน่าเลี้ยงบ่ ผมได้มาก็คือสี่แม่เนาะ ในรอบ 2 ปี ก็คือให้ลูกมาแบบพิมพ์เดียวเบิดเลยพี่น้อง บ่ว่าสิผสมสดหรือผสมหลอด นี่คือลูกของเขานะ อ่ะ เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งข้างในเนาะพี่น้องเนาะ อึ๊บ <coughs> นี่ก็ขี้ดื้อพี่น้องเนี่ย อันนี้คือเป็นลูกเพศเมียเนาะ ซึ่งแยกออกมา ตัวนี้ก็สูงคร่าวๆเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็ประมาณ 10 เดือนเนาะ ประมาณ 9 เดือน 10 เดือน ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ลักษณะของเขา อันนี้ก็คือว่ายังเด็กเนาะ เด็กแฮงพี่น้อง เด็กแฮง แต่ความสูงของเขานี่ก็สัดส่วน ความกว้าง ความยาวเนาะ ของเขาได้เบิดพี่น้อง เนี่ย พี่น้องก็ไปทายกันว่าสายพันธุ์หยังเนาะ สายพันธุ์หยัง <laughs> นี่พี่น้อง เบิ่งผิวพรรณของเขาพี่น้อง นี่แหละ ถือว่าหายากพี่น้อง แม่เป็นแม่บอกถือว่าน้อยคนสิหาได้เนาะ เพราะว่าจักสิอยู่มุมใดแจใดแหน่ ปีหนึ่งยังผมได้แค่สองแม่เนาะ ให้เปรียบเทียบระหว่างลูกตัวผู้กับลูกตัวแม่เนาะพี่น้องเบิ่ง ครบเครื่องบ่พี่น้อง อันนี้ตัวแม่ โอเคครับ สายพันธุ์งัวมื้อนี้ก็ ผมจะบ่เอาออกตลาดนี่แหละ ผมว่าผมจะเอาตัวเนี้ยพี่น้อง เก็บไว้ให้นานๆที่สุด แต่บ่รู้ว่าจั่งใดเนาะ เพราะว่าแม่นี่ผมบ่ได้ซื้อเนาะ คู่นี้ เพราะว่าผมเป็นคนซื้อมาเนาะ ซื้อมา ส่วนผมก็สิซื้อแม่นั่น ผมก็ซื้อต่อจากพ่อผมคือเก่านั่นแหละพี่น้องเนาะ แต่ว่ามีเกษตรกรแกสนใจเนาะ ก็แบ่งกันไปครับ เพราะว่าประเด็นหลักผมต้องการแม่บอกอยู่แล้ว ก็สิเก็บแม่นี่ไว้เลยพี่น้อง เก็บแม่นี่ไว้ คู่ลูกมันคู่นี่แหละ ก็สิเบิ่งพัฒนาการของเขาเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด ก็สิให้ได้นานที่สุดพี่น้อง ส่วนตัวนั้นก็จะเป็นบีฟเนาะ เป็นบีฟ เป็นแม่สาวคือกันครับ เป็นแม่สาว เพราะว่า จะเฮ็ดเพื่อประมาณว่าให้ได้เบิ่งนำพี่น้องว่าสายพันธุ์นี่มันเป็นแบบนี้แบบนี้เนาะ ก็ให้ลูกให้เต้าเป็นแบบนี้เนาะ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็สิเชื่องครับอยู่นี่ นี่ก็ยังบ่ทันได้ให้อาหารเขาเนาะครับ บ่ทันได้ให้อาหาร แต่เกิดย่างไปร่องกลางนี่ก็สิไปโฮมอยู่ด้านหน้าเบิดครับ ร่องกลาง ก็สิพากันไปโฮมด้านหน้า ว่าเฮาจะให้หัวอาหารเขาเนาะ คอกนี้ก็จะให้กินหัวอาหารทั้งหมดครับ เพราะว่าเป็นงัวสาวงัวน้อยเนาะ งัวต้นน้ำกลางน้ำเนาะ เอิ้นว่าเป็นต้นน้ำกลางน้ำเนาะ งัวคละไซส์อยู่นี่ ส่วนฟากพุ้นก็เป็นปลายน้ำแล้วครับ งัวปลายน้ำเนาะ เป็นงัวบล็อกแม่พันธุ์เนาะ ฝั่งพุ้น เป็นงัวบล็อกแม่พันธุ์ งัวโครงฝั่งพุ้น ก็ถือว่าน่าจะหมดแล้วครับ ทางเกษตรกรแกมาเอาไปเลี้ยงครับ เพราะว่าแกจะแนมตรงที่ว่าเลี้ยงจากนี้ไป ถ้าเกิดวัวกลางน้ำเนาะ กลางน้ำ เพื่อสิเลี้ยงไปหาปลายน้ำนี่ก็คือพร้อมผสมแล้วพี่น้อง ถ้าเกิดผสมได้ช่วงนี้ปุ๊บ มันก็แมทกันกับช่วงเกี่ยวข้าวแล้ว ก็สิดูแลวัวควาย เลี้ยงวัวควายได้ง่ายขึ้นเนาะ ง่ายขึ้น อาหารการกินมันก็จะง่ายเนาะ ก็ซื้อหนึ่ง ไปฮอดฤดูง่าย ได้สองล่ะทีนี้ เนี่ยมันเป็นจั่งซี้พี่น้อง ก็สิดูแลได้ง่าย เพราะว่าราคามันก็ช่วงนี้ก็ถือว่าลงแฮงพี่น้อง อย่างที่ผมว่าแหละ จากที่ว่าซื้อขายกัน 40,000 มันก็สิเหลืออยู่ 20,000 กลางๆ หรือว่า 20,000 ถ้วนประมาณนี้พี่น้อง บ่เกินนี้เนาะ ในราคาเรทราคาปัจจุบันนี้ แต่พอข้ามจากนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเนาะ อีกประมาณ 4 เดือน คือไปฮอดช่วงเกี่ยวข้าวแล้วปุ๊บ ก็จะเรทที่ราคาเต็มก็คือ 40,000 ขึ้นจั่งซี้พี่น้อง 40,000 ขึ้น 40,000 บวกจั่งซี้ มันเป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง ก็นี่แหละครับ ราคา เรื่องราคาเป็นหยังคือจั่ง เกษตรกรเนาะ ที่ว่าเพิ่นสิแบ่งขายให้ เพิ่นถามเนาะว่า เอ้ย คือจั่งมันแพงช่วงนั้นช่วงนี้เนาะ นั่นแหละ มันสิเป็นช่วงของมันพี่น้อง ก็ช่วงก่อนหน้านี้ประมาณเดือน 2 เดือน เกษตรกรเทขายย้อนหยัง ฟางหมด ช่วงนี้ก็ยังเทขายกันอยู่พี่น้อง ฟางหมด อาหารการกินเริ่มหาลำบากพี่น้อง ก็ต้องจำหน่ายออกให้น้อยเพื่อให้ตอบโจทย์กับการดูแลเจ้าของว่ามีกำลังเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง ให้เบิ่งกันคร่าวๆว่าแม่พันธุ์ ถ้าเกิดผู้ใดมีแล้วก็ควรเก็บรักษาไว้พี่น้อง <laughs> ผมก็ยังเสียดายครับ ขายไปนี่เสียดาย เพราะว่าหนึ่งผมเป็นนายฮ้อยเนาะ ทำการค้าเนาะ ก็คือเฮาฮู้ว่ามันสามารถต่อยอดต่อกำไรได้หลาย แม่นบ่ล่ะ ในเรื่องการค้าเนาะ เพราะว่าผมเป็นนายฮ้อยเนาะ ก็มาขายช่วงนี้ก็คือว่าขาดทุนไปบ่ต่ำกว่า 20,000 พี่น้อง ตอนนี้ <laughs> ขาดทุนไปบ่ต่ำกว่า 20,000 เนาะ ถ้าเกิดเลี้ยงไปอีกจักหน่อยก็คือ 20,000 บวกแน่นอนพี่น้อง ผลกำไรเนาะ ตอนนี้ก็คือบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเกษตรกรมัก มักแล้วขอ ขอก็แบ่งให้พี่น้อง เพราะว่าเขาเอาไปเลี้ยงต่อเนาะ ไปเลี้ยงต่อ ไปเพาะต่อ ขยายพันธุ์ต่อ ก็ผมก็แฮปปี้ครับ กำไรนิดหน่อยก็บ่เป็นหยังครับ พออยู่พอกินก็โอเคแล้วครับ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับช่วงที่ว่าราคางัวควายมันลงก็ขายตามสภาพครับ ถึงสิงามถึงสิดีส่ำใดก็คือมันลงพี่น้อง ราคาลงเฮาก็ขายตามราคาที่มันลงเนาะ ก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ ถ้าเกิดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวจิ๋วบ้านนาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ก็เรียนรู้ศึกษาไปนำกันพี่น้อง บ่มีสิ้นสุดครับ การเลี้ยงงัวควายเนาะ บ่มีสิ้นสุด เพียงแต่ว่าเฮาต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่าเฮาเลี้ยงเพื่อหยัง เพื่อการค้า หรือว่าเพื่อเป็นเงินฝากในครัวเรือนเนาะ ก็นี่แหละพี่น้อง คลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ